สวัสดีครับคุณผู้ชม วันที่ เก้า เมษายน ปฏิบัติการพิเศษของรัสเซียดำเนินการเป็นวันที่ สี่สิบสี่ ของปฏิบัติการในยูเครน รายละเอียดในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมามีดังนี้ กองกำลังของรัสเซียสามารถทำลายหน่วยงานทางทหารของยูเครนได้อีกจำนวน หกสิบห้า แห่ง ที่รวมถึงทำลายศูนย์บัญชาการ สี่ แห่ง ทำลายศูนย์สื่อสารและศูนย์อุปกรณ์ทางทหาร สาม แห่ง อีกทั้งยังยิงทำลายโดรนของยูเครนได้อีกหลายลำที่บินปฏิบัติการเหนือเมืองมาริอูโปลและเมืองคาคอฟ ซึ่งตั้งแต่เริ่มปฏิบัติการจนมาถึงล่าสุดทางรัสเซียทำลายเครื่องบินรบของยูเครนไปแล้วจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ลำ ทำลายเฮลิคอปเตอร์ เก้าสิบแปด ลำ ทำลายโดรน สี่ร้อยยี่สิบแปด ลำ ทำลายรถถังและยานเกราะ สองพันสามสิบเจ็ด คัน ทำลายเครื่องยิงจรวด สองร้อยยี่สิบเก้า เครื่อง และทำลายปืนใหญ่ของยูเครนได้ทั้งสิ้น แปดร้อยแปดสิบหก กระบอก และทางกองทัพรัสเซียได้กล่าวถึงแผนการใส่ร้ายของยูเครนที่สร้างสถานการณ์ขึ้นที่บริเวณสถานีรถไฟครามาทอสจนมีผู้คนเสียชีวิตไป ห้าสิบ คน บาดเจ็บ แปดสิบเจ็ด คน คือเมื่อทางยูเครนยิงโจมตีด้วยขีปนาวุธทอชกาโจมตีสถานีรถไฟแล้วก็ได้กล่าวใส่ร้ายรัสเซียในทันทีโดยกล่าวหารัสเซียว่าเป็นผู้ปฏิบัติการ พอในเวลาใกล้เคียงกันเมื่อผู้สื่อข่าวของอิตาลีได้ตรวจพบซากขีปนาวุธที่หลงเหลืออยู่ที่บริเวณสถานีรถไฟจึงกลายเป็นประจักษ์พยานสำคัญที่ยืนยันว่าทางยูเครนเป็นผู้ยิงโจมตีสถานีรถไฟนั้นเพราะขีปนาวุธทอชกาที่เป็นระบบขีปนาวุธหลักของยูเครนเป็นสิ่งพิสูจน์ความจริงที่เกิดขึ้น เมื่อความจริงได้ปรากฏชัดเช่นนั้นทั้งสื่อทางตะวันตกทางยูเครนและหน่วยงานสากลต่างๆต่างนิ่งเงียบโดยไม่มีฝ่ายใดให้ความสนใจกับเหตุการณ์นั้นอีกเลย ที่เหมือนกับว่าหากเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นโดยรัสเซียก็คงมีการกล่าวถึงเหตุการณ์นั้นอย่างยาวนานแต่เมื่อการกระทำนั้นเป็นการสร้างสถานการณ์เท็จของยูเครนเหตุการณ์นั้นก็ถูกลืมในทันที และไม่ใช่ครั้งแรกที่เป็นเช่นนั้นเพราะหลายครั้งแล้วที่ยูเครนรอดพ้นในทุกความผิดที่ตนทำ ที่เหมือนการสมรู้ร่วมคิดของหลายฝ่ายที่มีมาตรฐานว่ายูเครนที่เป็นฝ่ายของตนจะทำสิ่งใดก็ไม่ผิด จึงไม่น่าแปลกใจว่าทำไมฝ่ายตะวันตกและฝ่ายที่ควบคุมกฎหมายสากลจึงปล่อยให้ยูเครนโจมตีกลุ่มชนในดอนบาสมานานถึง แปด ปีโดยไม่มีฝ่ายใดขัดขวางการกระทำนั้น ซึ่งหากว่าถ้าทางรัสเซียไม่เข้าช่วยเหลือกลุ่มชนในดอนบาสยูเครนคงใช้อาวุธของทางตะวันตกทำลายกลุ่มชนในดอนบาสต่อไปจนกลุ่มชนนั้นสูญสิ้นไปจากแผ่นดินโดยยูเครนไม่ต้องรับโทษกับการกระทำนั้นแน่นอน เมื่อทางรัสเซียได้เปิดปฏิบัติการขั้นเด็ดขาดกับกองพันอาซอฟของยูเครนที่ยึดเขตโรงงานอุตสาหกรรมในเมืองมาริอูโปลไว้เป็นฐานที่มั่น ทางรัสเซียจึงสามารถช่วยเหลือชาวเมืองที่ถูกกักกันตัวอยู่ในบริเวณนั้นให้รอดพ้นจากอันตรายออกมาได้ และทางรัสเซียจะเปิดปฏิบัติการกับกองพันอาซอฟในขั้นเด็ดขาดต่อไป และทางรัสเซียได้ชี้แจงเพิ่มเติมว่ากองกำลังของยูเครนที่บริเวณชายฝั่งได้กักกันเรือขนส่งสินค้าของต่างชาติควบคุมไว้ที่ชายฝั่งมากถึง เจ็ดสิบเจ็ด ลำ และมีความเป็นไปได้มากที่ทางยูเครนจะยิงทำลายเรือเหล่านั้นเพื่อใส่ร้ายรัสเซียว่าเป็นผู้ยิงโจมตี อีกทั้งบริเวณน่านน้ำทะเลดำยาวไปจนถึงช่องแคบบอสฟอรัสของตุรกีทุ่นระเบิดจำนวนมากมายของยูเครนได้ลอยไปทั่วน่านน้ำทำให้ทางตุรกีต้องส่งหน่วยเก็บกู้ทุ่นระเบิดดำเนินการกำจัดทุ่นระเบิดในน่านน้ำแถบนั้นอย่างต่อเนื่อง ส่วนทางฝั่งตะวันตกนั้นทุกฝ่ายกำลังจะทุ่มอย่างสุดตัวเพื่อช่วยเหลือยูเครนด้านอาวุธ โดยทางสหรัฐได้ประกาศล่าสุดว่ากำลังจัดส่งอาวุธจำนวนมากให้กับยูเครนตามที่ยูเครนร้องขอ เช่นอาวุธต่อต้านอากาศยานและอาวุธต่อต้านรถถังจำนวนหลายร้อยชุดรวมทั้งจัดส่งเงินช่วยเหลือในเบื้องต้นให้กับยูเครนจำนวนหนึ่งร้อยล้านดอลลาร์ อีกทั้งสหรัฐได้ประกาศว่าจะเพิ่มกองกำลังของสหรัฐในภาคพื้นอินโดแปซิฟิกมากขึ้นกว่าเดิมเกือบเท่าตัวเพื่อสร้างความมั่นคงของสหรัฐกับพันธมิตรในภาคพื้นอินโดแปซิฟิก ทางด้านนาโต้เลขาธิการนาโต้ได้ชี้แจงล่าสุดว่าการประชุมของสมาชิกนาโต้ได้ตกลงกันว่าจะร่วมกันจัดส่งอาวุธให้กับยูเครนเพิ่มขึ้นเพื่อให้ยูเครนสามารถปกป้องเอกราชของตนได้ และทางนาโต้จะเพิ่มกองกำลังไปยังภูมิภาคยุโรปตะวันออกอย่างเต็มกำลัง ซึ่งในขณะนี้กองกำลังพันธมิตรแอตแลนติกเหนือมีทหารประจำการอยู่ที่ภูมิภาคยุโรปตะวันออกจำนวนมากกว่า สี่หมื่น คน ซึ่งจะมีการเพิ่มกองกำลังเสริมขึ้นอีกเพื่อความมั่นคงของนาโต้ในภูมิภาคแถบนั้น ทางด้านสหภาพยุโรปหลังจากเสร็จสิ้นการประชุมครั้งสำคัญได้ประกาศถึงสองแนวทางที่จะดำเนินการควบคู่กันไปคือเพิ่มมาตรการคว่ำบาตรชุดใหม่ต่อรัสเซียและเพิ่มความช่วยเหลือในด้านต่างๆต่อยูเครน โดยเฉพาะความช่วยเหลือต่อยูเครนนั้นทางสหภาพยุโรปจะระดมเงินทุนจำนวน หนึ่งพัน ล้านยูโรหรือประมาณ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์เพื่อให้ยูเครนใช้สำหรับการจัดซื้ออาวุธและใช้จ่ายในด้านต่างๆ สำหรับทางอิตาลีแม้ว่าจะมีประชาชนจำนวนมากได้ชุมนุมประท้วงรัฐบาลไม่ให้จัดส่งอาวุธให้กับยูเครนและต้องการให้อิตาลีถอนตัวออกจากการเป็นสมาชิกนาโต้ แต่ล่าสุดทางรัฐบาลอิตาลีก็ได้ประกาศยืนยันว่าจะจัดส่งอาวุธให้กับยูเครนต่อไปโดยจะเน้นจัดส่งอาวุธที่สำคัญให้กับยูเครน ทางด้านนายบอริส จอห์นสันผู้นำของอังกฤษได้เดินทางไปพบกับนายโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนเพื่อประชุมกันเป็นการส่วนตัวโดยทางผู้นำอังกฤษจะส่งรถยานเกราะจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ คันให้กับยูเครน พร้อมกับอาวุธต่อต้านเรืออีกจำนวนหนึ่งเพื่อเสริมศักยภาพให้กับกองทัพยูเครนให้พร้อมสำหรับการต่อสู้กับรัสเซีย สักศิลารายงานข่าว